สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลางนะคะ ก็ใบนี้นะคะเป็นแบบเปิดหน้าหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ พอดีว่าที่พระเนี่ยที่ร้านนะคะ มีพระของคุณคังปากน้ำ KP พอดีเลยนะคะ ก็เลยยืมมานะคะ อันนี้ก็ลงไปในเพจแล้วนะคะ รีวิวไปแล้วก็ลองเทียบขนาด ก็เราสามารถลองยางนะคะ ขึ้นหน้าพลาสติกนะคะ แล้วก็ลองยางได้ก็พอดีสวยงามเลยนะคะ ไม่แน่นจนเกินไปด้วยนะคะ คือพอดีเดะหน้าจอเลยนะคะ ก็เป็นของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลางนั่นเองนะคะ ก็ใบนี้นะคะก็เรียกว่าสวยงามมากๆนะคะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันให้นะคะ ตอนแรกพี่เขาส่งรูปภาพมาทาง LINE แอดนะคะ ของร้าน @tk666 นะคะ แล้วพี่เขาก็ มานำมาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะคะ พร้อมกับตลับพระเปิมนะคะ ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าใบนี้นะงานดีแล้วก็สภาพดีเลยนะคะ แล้วก็หนักๆเลย เพราะว่าซุ้มเขาเนี่ยยกทั้งบนทั้งล่างแล้วความหนาของซุ้ม นะคะ ดูงานการแกะลายต่างๆขอบนะคะ คือจึ้งมากนะคะใบนี้ คือสวยปังนะคะ แล้วก็เวลาซื้อแบบนี้ไปได้สภาพดีอย่างนี้นะคะ คุ้มสุดๆนะคะ เพราะว่า จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ นี่สวยงาม สวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็ ด้านข้างเรียบร้อยแล้ว หนาๆเลยนะคะ ซุ้ม แล้วก็ด้านข้างของเขาก็ปิดสนิทนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนกแบบนี้นะคะ ลายกระหนกเปลวแบบนี้นะคะ ลายกระหนกก็เส้นเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าลายตัวของกระหนกเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ ด้วยความที่ขนาดของตลับเนี่ยใหญ่ แล้วก็มีความหนาอยู่ด้วยนะคะ นี่ คือเส้นแบบดีเทลต่างๆ คือเก็บเนียบนะคะ แล้วก็ปิดสนิทนะคะ ด้านข้าง สวยงาม ทองสีทองยังอร่ามเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห่วงกันก่อนนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ นี่ทั้งสองด้านเลยนะคะของห่วง เย้ แล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนกเดียวกันนะคะ ลายกระหนกเปลว นี่ค่ะ แล้วเขาก็เป็นเส้นแบบ เส้นกระหนกแบบเล็กๆ เป็นเส้นแบบบางๆนะคะ ก็เรียกได้ว่างานละเอียดนะคะ ปิดสนิทด้วย สวยงาม แล้วขอบข้างก็มีแกะลาย แล้วก็เป็นเส้น นะคะ ครบทุกดีเทล ส่วนด้านล่างนะคะโหสภาพเหมือนใหม่จริงๆนะคะ แล้วก็หมุดต่างๆเดือยต่างๆ คือยังอยู่ครบนะคะ ใช้เรียกว่าบานพับใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ สวยงาม ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจัดเต็มแล้ว ด้านหลังเราก็ไม่แพ้กันนะคะ คือเรียบหรู นะคะ นี่ การแกะลายเขาได้ดีเทลจริงๆนะคะ สีทองใบนี้ดีมากนะคะ เราแอบกระซิบเลยนะคะ ว่าใบนี้เนี่ยมีตอกชื่อร้านนะคะ แล้วก็มีตอกเปอร์เซ็นต์ทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะคะ นี่แกะลาย ดูสภาพรอบๆครบแล้วนะคะ แล้วมาดูด้านในกันดีกว่า ชึบเดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ ด้านในนะคะ บานพับใช้งานได้ตามปกติไม่หลวมเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ค่อนข้างหนาเลยนะคะใบนี้ แล้วก็มีตอกนะคะ ย่งเซ้งเฮงตรงนี้นะคะ ตรงขอบด้านล่างตรงทั้งสองฝั่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตอกทองเปอร์เซ็นต์ 95% นะคะ ก็เรียกได้ว่า สุดปังมากๆนะคะ สภาพเหมือนใหม่ แล้วก็ใส่ทรงเป๊ะ แล้วก็ยังมีตอกชื่อร้านตอกเปอร์เซ็นต์ทอง 95% อีกด้วยนะคะ คุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ ขนาดด้านในนะคะ ที่ฐานเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ เดี๋ยวก่อนนะ 2.4 เซนนะคะ ที่ฐาน 2.4 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของด้านในนะคะ อยู่ที่ 3.9 เซนนั่นเองนะคะ ก็นี่ด้านในเดี๋ยวปิดนะคะ ปิด มีเสียงกึบสนิทดีนะคะ ส่วนความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 2.1 เซนนะคะ ความสูงที่หน้าจอนะคะ อยู่ที่ 3.4 เซนนั่นเองค่ะ ก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ ก็ใส่เดี๋ยวก่อนนะคะ ใส่ห่วงให้น้องก่อน ให้น้องแต่งตัวให้ครบ <laughs> เรียกเป็นตลับเป็นน้องนะคะ แล้วก็ น้ำหนักของใบนี้นะคะ อยู่ที่ 25.15 กรัมนะคะ ก็คือหนักๆเลย ทองเน้นๆนะคะ งานดีทองเน้นๆอย่างนี้นะคะ ก็เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ ตามหาตลับทองหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลางอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีของมือสองนะคะ เราสามารถ adapt ได้นะคะ ก็ เรียกว่าเชียร์เลยนะคะ ใบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง อยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ทักไลน์ SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึงเวลาประมาณบ่าย 3 4 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่วันนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ